傷だらけになっても
สวัสดีครับ
宇宙に。
มา ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาละ ถึงเวลาไล่เล่นตัวละครแล้ว <laughs> ยาวนานแน่นอน เพราะว่ามีเยอะมากเลยนะฮะ เริ่มจากตัวแรกเลย เล่นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมอยู่กลางวันนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อยนะ ขออภัย อีกอย่างลีลาแกเยอะนะคนนี้ อาจจะใช้เวลาหน่อย อาจจะดูไม่หลายรอบ ดูครั้งเดียวพอ นางแอคเยอะว่ะ โอ้โห กว่าจะลีลากว่าจะอะไรเสร็จครับ อันดับแรกดู ไอ้แรงไม่ต้องไม่มีอะไรหรอก ผมยังไม่อัพนะผู้ชม เนื่องจาก มันใช้ของเยอะมากเว้ย ผมจำได้ไอ้ตัวที่แล้วผมยังอัพไม่เต็มเลยนะ โอ้เกมนี้ใช้ของเยอะนะครับ ทำไม่เล่นไป ถ้าใครจะอัพตัวละครให้เก่งๆโหดๆเนี่ยต้องมีของเยอะหน่อยอะ ต้องอัพหลายตัว ยิ่งลำบากเลย อัพไปทีละตัวพอไม่ต้องอัพเยอะนะ ค่อยๆอัพไป เล่นหลายตัวแม่งใช้ของเยอะนะ อัพไม่เต็มก็ไม่สมใจเราไง เราก็ไม่พอใจนะ อัพไม่เต็ม ไม่ใช่บ่นเหี้ยอะไรช่างแม่ง ไอ้ตรงหนังสือนี่มันจางอย่างเนาะ จางมองไม่เห็นเลย มันทำไมมันไม่รู้ ยังไม่มีชุดใหม่นะครับ ขออภัยยังไม่อัพตัวละคร เดี๋ยวผมไปอัพเองแล้วกันนะ มันเยอะเกินว่ะ ไม่ไหวจริง คอสตูม ดูแค่ชุดเดียวนะ เพราะว่าเล่นชุดเดียวไง นะครับ ที่เหลือไม่ดูนะ อาวุธก็ดูแล้วกัน สกินเฉยๆไม่มีอะไร เอาตรงหน้ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะ กูกดดูเฉยเลย <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนส้นตีนอะไรเลย อ๋อ อันนี้เราต้องเล่นคือตรงนี้สินะ เล่นใหม่ดีไหม เล่นใหม่เนาะ เดี๋ยวนะ มันมีไอ้นั่นอยู่ด้วยนะ มันมีไอ้นั่นอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง มันมีแบบว่าต้องเล่นอย่างนี้ก็ได้ อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ที่หน้านี้ หน้านี้ อันนี้ นี่ไง อ๋อ สุดท้ายต้องเล่นตรงนี้อยู่ดี เข้าให้อย่างนี้เลย โอเค ไม่เป็นไร นะ ไม่ดูเยอะนะ ดูเยอะแล้ว ดูเยอะกันไปแล้ว พอแล้ว รีวิวการเล่น ตัวนี้เท่ครับบอกเลย
逃がさないわよ。
โอ้ย โควิด-19
隠れる気？甘いわよ。まだまだここからよ。
ไม่น่าโควิด-19 นะแต่ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ เอาอะไรเพื่อน เดี๋ยวดีอะไร
やって
เออล่ะ
笑える。はあ、年功最
นี่ เท่จัดครับ เท่จัด
あなたの最高の痛みよ。
จบค่ะ สเตจแรก
この身の熱さ、あなたに託すわ。
เท่จัดเลยอ่ะ ตัวเนี้ย ไป ฐาน2ฮะ
業火の果てを見せてあげる。逃がさないわよ。
ขออภัยนะครับ กลางวันก็มีเสียงเยอะหน่อย เสียงรบกวน ชาวไร่ชาวนา
まだまだここからよ。
กูอยู่ในเมืองนี่หว่า ไม่มีชาวนา <laughs> ไม่มีชาวไร่
笑える。はあ、年功最骨。あなたの最高の痛みよ。
เพอร์เฟกต์ค่ะ
この身の熱さ、あなたに託すわ。
ตัวนี้เล่นง่ายนะ คอมโบง่ายนะครับ และการโจมตีมันก็ดีด้วยนะ การโจมตีถ้าไม่ตายอะไรดีหมดเลยนะ มันต่อเนื่องให้เราอะนะครับ ถือว่าดีนะตัวนี้ทำมา แต่ว่าแพทหน้าก็ดีกว่านี้จะไม่แพทหน้า <laughs> เพชรกูหมดแล้วเปิดอะไรดีอะเปิดไม่ได้แล้วนะครับ เสียดายมากเลย หมดตูดอะเปิด2ตัวเนี้ย
業火の果てを見せてあげる。
เขี้ยว มันทำไมเป็นเขี้ยว
逃がさないわよ。
สอนเล่นอย่างเดียวเลยเว้ยด่านนี้ไม่มีอย่างอื่นเลย
隠れる気甘いわよ。
สอนเล่นอย่างเดียวเลยนะคะมีอย่างอื่นเลยนะคะ
まだまだ
ถ้ามีก็แปลกสิคะ
ここからよ。
ให้เราเลื่อนรถด้วยนะ
やってい
พอเราใช้ท่าไอ้นี้เราเลื่อนรถด้วยนะครับ แต่เราก็สามารถฮีเลือดได้ ด้วยการโจมตี เพิ่มเลือดได้อัตโนมัติ ได้นิดเดียว
あなたの最高の痛みを。
กูไม่เข้าใจมันจะสอนซ้ำทำหามากเลยวะ เล่นด่านเดียวก็จบอะไรอย่างนี้นะ ไม่ต้องสอนซ้ำก็ได้เพื่ออะไรเนี่ย
私を傷つけられるの？この身の熱さ、あなたに託すわ。
สีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ สีก็นอนนาอยู่แล้ว นอนห้องดีนอนนาเลยนะ อะไรของกูเนี่ย มุกไม่ตลกพาเครียดอ่ะ ครับก็โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราสู้กับไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะ เอาด่านแรกแล้วกันนะ ไม่ได้อัพตัวละครนะเล่นด่าน2ไม่จะตายหาพอดีนะไม่เอาดีกว่านะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะผมขอดูอะไรนะเข้าไปดูดิ มันดูไงวะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ช่างแม่งไม่ใช่แล้วกัน
ご慶
อ๋อนี่ไงดูนี่ คู่มือมนุษย์เลย ไม่ใช่โอเค เอ้ยไม่ใช่อะไรเลยเว้ย อยากรู้ว่า ตัวที่มันแนะนำให้เล่นคืออะไรไอ้เนี่ย QTE ผมไม่มี ไอ้นี่นะครับไม่มีไอ้ตัวนี้นะเพชรหมด เปิดไม่ครบนะครับขออภัย เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ โอ้ยแต่มันหายากจังวะ ไอ้เหี้ยพอไม่ได้อัพตัวละครไม่หายากชิบหายเลย เอ้ยมันดูไงว่าแนะนำตัวอะไรวะ เอ้ามาดูตรงไหนวะกูลืมแล้วเนี่ย ยังไงวะเนี่ย โอ้ยคุณผู้ชมช่างแม่งเล่นตัวไหน กูเล่นแม่งเลยครับไม่ไหวนะครับกูไม่ไหวนะฮะ ผมในสี่แล้วไม่ไหวแล้วค่ะ ตัวไหนที่คิดว่าโอเคเอามาช่วยกันแล้วกันนะ มันอะไร QTE กับ QTE กับ S2 อะไรวะ ไม่ใช่ S2 นี่อะไรวะ อะไรนะชื่ออะไรวะ 9S ไอ้เหี้ย S2 มาสั่น 9S นะครับ 9S นะ โอเค
全力を尽くします。
จัดรูปมาไป เผื่อมีแวว S2 คืออะไรก่อน S2 คืออะไร ต้อง 9S สิครับ <laughs> รั่วนี่รั่วมากเลย สัตว์ประหลาด สชุนหมา
逃がさないわよ。
เตรียมตัวไว้
所詮踏みにじられる。
ดอกเดียวกูตาย เฮ้ย ยิงเหรอฮะเนี่ย ไอ้เหี้ยคุณผู้ชมแม่งดอกเดียวตายครับ จะมีอะไรสุดไปกว่านี้ไหมฮะ มีตัวไหนที่มันตีทีเดียวกูไม่ตายบ้างอ่ะตัวนี้แล้วกันนะ โอ้โหคุณผู้ชมแม่งมันพ่นพิษใส่ทีเดียวแม่งตายห่าเลยอ่ะ อ่ะถ้าตายอีกผมก็พอนะ เพราะว่า ทำไมมันไหนกันวะ โอ้อยู่ไกลเว้ย
合計が。
9S
誰かと一緒に。
ทำใจไว้ก่อนนะเพราะว่าตัวละครเรามัน
全力を尽くします。
ไม่ได้อัพต้นตีอะไรเลย ถ้าตายผมก็ถือว่าเล่นไว้แล้วนะ พอแล้ว อย่างน้อยได้ตีสัก 2-3 บาทหน่อย 2-3 บาท มันต้องใช้ QTE มั้ง ต้องดูก่อน จังหวะพระเอก
敵の反応。
9S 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 โซของครับ ไม่ใช่ QTE นานแค่นี้แล้ว
どきなさい。
มาแล้วค่ะ
逃がさないわよ。
นี่
隠れる気
Exit
甘いわよ。まだまだ、ここからよ。
คราวนี้มีดูมีอนาคตกว่าเยอะเลย
これよ。この糸、所詮踏みにじられる。
โอเค พอละ มีอนาคตอยู่นะครับ ไม่เป็นไร <coughs> โอเคครับคุณผู้ชม พอละ นี่เป็นสาเหตุที่ต้องมีด่านทดลองเล่นนะครับ เข้าใจไหม นี่แหละเป็นสาเหตุที่ต้องมีด่านทดลองเล่นครับ ไม่ใช่อะไร <laughs> ตายหาง่ายเลยกู เดี๋ยวเราเปลี่ยน ตัวคนนั้นลงมา ตัวละครหน้าตัวละครมันจะดูยากกว่านะ ไม่รู้ตัวไหนคราวนี้ นี่ไง โอ้ ดูง่ายอยู่ โอเค นี่ไง ทางใหม่ล่าสุด อย่าเดินหนีให้ มาตรงกลางนี่ มาตรงกลางนี่ นี่ มาตรงเนี้ย อันนี้คืออะไรนะ เอา อันเดียวกันนี่หว่า แล้วมันสลับไปสลับมาทำไมคะ ปิ้งคิง เอ็กคาลิเบอร์ นอนนับนอน กอกฟิวกอกฟิว เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าปกตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ต้องเอาส้นตีนมาปั่นแทน โอ้ยมันมีอันนี้ด้วยว่ะคุณผู้ชม เอามีโอกาสเดี๋ยวข้ามาเล่นนะเส้าหลิน ตอนนี้ข้ายังไม่มีโอกาส ข้า อายุ17นะเนี่ย อายุแค่17ปีเองนะครับ โอ้ my god จะว่าเราใจมากเลย
へえ、あなたがずいぶん偉くなったものね。私を雇おうとするなんて。
นี่น้องชอบหมาจิ้งจอกเหรอ จะไป เอาอีกเหี้ย
秘密を教えてあげる。こっちに来て。一番欲しいものが今、目の前にいるの。元から私のものだった。もう逃がさないから。
ถ้าซับมันออกไปจะดีมากเลยนะครับ ซับมันบังฮะ
どれだけ私の髪に執着するのよ。よっぽど寂しいのね。それなら私に声はどう？髪を少し切って渡してあげてもいいわよ。さあ、謎解きの時間よ。これはあなたが決めた二人の間のただの呼びかけ。でも私、意味のないものは好きじゃないの。だから、アテレコしてあげる。そうね。好きですとか。 <laughs>
ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ